สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดโพสต์พลอยภัทรากรจากวันที่ไม่เข้าใจการแสดงสู่วันที่โกฮอลลีวูดถือเป็นอีกก้าวของนักแสดงสาวพลอยภัทรากรหลังภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่องแรกในชีวิตอย่าง thirteen Lives ลงโรงฉายทั่วโลกซึ่งมีงานเปิดตัวฉายรอบพรีเมียร์ไปแล้วที่ลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกาและพลอยก็ไม่พลาดเป็นหนึ่งในนักแสดงไทยที่ไปร่วมงานนี้ด้วยซึ่งเธอยังได้โพสต์ข้อความแบบสุดซึ้งถึงก้าวสำคัญในครั้งนี้ว่าวันนี้เป็นอีกวันที่เป็นวันที่พลอยมีความสุขแล้วก็ภูมิใจกับอาชีพนักแสดงตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาจากพี่ออฟพี่แดงวันที่ยังไม่เข้าใจการแสดงพี่แดงพูดว่าถึงพลอยจะเดินช้าแต่วันที่พลอยเดินได้พลอยจะเดินได้และเดินต่อไปได้เรื่อยๆให้ความพยายามต่อไปพัฒนาตัวเองพลอยจำคำนี้มาเสมอปีนี้เป็นปีที่สิบจากวันที่พี่แดงเจอพลอยที่เชียงใหม่ตอนนั้นยังเป็นนักเรียนกฎหมายปีสุดท้ายอยู่เลยตอนนี้พลอยมาดูหนังที่ตัวเองเล่นที่ฮอลลีวูดแล้วค่ะหนูจะพัฒนาตัวเองต่อไปอีกจะตั้งใจทำการแสดงให้ดีที่สุดต่อไปจะพยายามไปต่อให้ได้อีกค่ะขอบคุณครอบครัวเพื่อนๆที่รักที่อยู่สนับสนุนพลอยตลอดมาเหมือนที่พลอยชอบพูดว่าสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของพลอยคือคนที่อยู่รอบตัวพลอยพลอยโชคดีมากขอบคุณตัวเองที่ตั้งแต่รู้ว่างานที่ชอบที่สุดในชีวิตคือการแสดงที่ต่อให้ท้อจะถอดใจเลิกก็มีหลายรอบขอบคุณตัวเองที่ไม่ล้มเลิกสุดท้ายนี้ขอขอบคุณพี่ แอส ไอ เซน underscore poem ที่สนับสนุนชุดสวยมากๆที่ให้หนูใส่ชุดของพี่ในวันสำคัญของหนูค่ะทุกคนที่งานชมตลอดว่าชุดสวยของแบรนด์ไหนก็ตอบอย่างภูมิใจว่าเป็นชุดผ้าไหมไทยของดีไซเนอร์ไทย แอส ไอ poem underscore official ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ